Ketchup, mustard, oh, sausages and buns.
Yes!
Yes!
Yeah!
Frank, we've been chosen together.
Prepare yourself, little sausage. You're about to learn the terrible truth.
About
Oh, it's beautiful, man. Soon as you're out those doors.
Oh, Jesus, fuck! Fucking whore! Me eyes! They burn!
Please, no, I've got a familia! Together, we can fight these monsters.
Come on, join the fight!
Gary, just throw this fucking toothpick at me, man.
สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และคลิปนี้ก็คือรีวิว Sausage Party หนังเรื่องนี้กำกับโดย Greg Tiernan และ Conrad Vernon ซึ่งเคยมีผลงานอย่าง Monster ปะทะเอเลี่ยน มีผลงานอย่างมาดากัสการ์หนังการ์ตูนหลาย ๆ เรื่อง แต่ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังเด็กนะคะ ต้องขอเตือนกันไว้ก่อน หนังเรื่องนี้เป็นแอนิเมชันสำหรับผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ หนังเรื่องนี้ไม่ควรจะพาเด็กไปดู เรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีชีวิตแล้วก็มีความเชื่อว่ามนุษย์คือพระเจ้าที่จะพาพวกเขาออกไปสู่ดินแดนอมตะก้าวผ่านประตูของซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่าวันหนึ่งแฟรงค์ไส้กรอกหนุ่มก็ต้องพบว่าความจริงมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้าที่แสนดีอย่างที่พวกเขาเคยคาดเอาไว้ โดยรวมหนังเรื่องนี้คิดว่าฮาแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ หนังเน้นตลกแบบลามกหยาบคายนะคะ มุกอาจจะเป็นมุกฝรั่งอยู่บ้าง หากคนไม่ชอบแนวตลกฝรั่งเนี่ยอาจจะไม่ชอบได้ แต่ถ้าคนไหน get มุกก็จะสนุกแล้วก็เพลินมาก หนังมีการเสียดสีซีนในหนังต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวหนังสงคราม มันก็มีฉากบางฉากที่เห็นแล้ว โอ้โห ยังกะดู Saving Private Ryan เลยนะ แล้วบางฉากก็เหมือนดูหนังสยองขวัญ แล้วก็มีการล้อเลียนวัฒนธรรม popular ต่างๆนะคะ รวมไปถึงล้อเลียนศาสนาความเชื่อด้วย ส่วนนี้คิดว่าหนังทำได้ดีค่ะ พูดถึงข้อดีไปแล้วก็มาพูดถึงข้อด้อยกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปหนังจะมีการล้อเลียนวัฒนธรรม popular ต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็พูดถึงความขัดแย้งทางด้านความเชื่อ ซึ่งพี่อมคิดว่าในประเทศไทยเองเนี่ยความขัดแย้งมันยังไม่ถึงขีดแบบประเทศอเมริกานะคะ จุดนี้นะคะบางคนอาจจะไม่ get ได้แล้วรู้สึกว่าดูแล้วมันก็ไม่ได้ขำอะไรตรงไหน จุดนี้ก็เป็นจุดด้อยของหนังค่ะ สรุปนะคะหนังเรื่องนี้พี่ออมก็คิดว่ามันไปอยู่ในกลุ่มของหนังขาพีขี้เมานะคะ ไปดูตอน 4:20 คือเป็นหนังที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ดูเพลินๆนะคะ หนังก็พยายามจะสอดแทรกอะไรที่มันมีความฉลาดอยู่บ้าง แต่ก็มาเน้นความเพี้ยนความลามกสุดขีดนะคะ สำหรับหนังเรื่องนี้พี่ออมให้เรทแบบไปดูวันพุธค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวหนัง Sausage Party ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ